สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรา มาย้ายหนุ่มกิวไปบ่อดินครับนี่ ย้ายหนุ่มกิวไปบ่อดิน ออกเคลียร์ลิงเสร็จแล้ว ก็ให้เจ้าเน็กเจน อยู่หน้างานคันเดียวครับ เอาหนุ่มกิวเข้าบ่อดินเลย เราจะวิ่งดินมาลง หน้างานครับ เออหกล้อคันนี้รอแท้ หกล้อคันนี้รอแท้นี่ โอ้ กระจกนาซา เอา วางแขนต่ำๆ ขึ้นมาขึ้นมา อ้าวหนุ่มกิวขึ้นมา ยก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 พ่อพ่อยกยกยก อ่า อยู่เต้า อยู่เต้าเธอเพลาสัน อยู่เต้าเธอเพลาสัน ตัวสดาตื้อแจงสัน อ่ะบอดินหน่อย เดลทาหน่อย เดลเมียนกรอลกูอะ
จะไปเนี่ย
น่าจะเสียจริง
จะเทจะ
บาท เดี๋ยวตัวตัวเธอบอลจนตื้อเจริญ โอเค ได้อยู่ เสมออยู่ เอาเดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้างานครับ บ่อดินครับ เราก็มาอยู่บนเทเลอร์ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด สิบ speed ครับ ก็ ภายในโดยรวมก็ อย่างว่ารถหมอนวดอีกคัน คันนี้รถหมอนวดอีกคัน ใครจะขึ้นก็ได้ครับ รถหมอนวด <laughs> หมอนวดจน จนใช้ไม่ดีครับ นี่ดูดูผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวหัวเกียร์ low high ครับ ดูผมจะบิดบิดแล้วเหยียบคลัตช์นะครับ นี่เข้าแล้ว นี่ low high ครับ เดี๋ยวดูผมจะใส่ ห้า low ครับ เดี๋ยวผมจะยิงก่อน นี่เข้าแล้ว เมื่อกี้ลมออกครับ <laughs> สงสัยกลัวกล้อง <laughs> ข้อใส่แบบผมอย่างเงี้ยครับ จะใส่ง่าย เราต้อง ยิงมาว่างก่อนครับ แล้วค่อยใส่ ถ้า ระบบคลัตช์ ระบบลมไม่ค่อยดีครับ แต่ถ้าระบบคลัตช์ระบบลมดี ก็ใส่ทั้งคาเกียร์สี่เลยก็ได้ครับ นี่ อันนี้เราใส่ห้า low ครับ นี่เป็นห้า high แล้วครับ ห้า high เดี๋ยวผมจะใส่ห้า low คืน ผมบิดไว้ครับ บิดไว้ นี่เหยียบ เป็นห้า low ครับ นี่ เมื่อกี้เหยียบแล้วลมมัน ลมมันออกครับ ลมมันออก นี่แล้วผมจะใส่สี่ high ยิงแล้วก็ใส่สี่ไปเลยครับ นี่ สี่สี่ high ครับนี่ สี่ high โอ้ มัดเชือก <laughs> ระบบมัด ก็เป็นรถหมอนวดอีกคันครับ ไม่มีคู่ครองว่างั้นแหละ เอาเลี้ยวตรงนี้แหละครับ เอา นี่ยิงโลไปเลย สองโลครับ สองไฮ สามโลแล้วก็ยิงไว้เลยครับนี่ ยิงไว้ปุ๊บเราเหยียบปั๊บเราก็ใส่สามโล สามโลแล้วก็ สี่โลเลยก็ได้ครับลัดไปเลย นี่สี่โลแล้วก็ลัดไปเลย สี่โล สี่ไฮแล้วก็จะบิดไว้อย่างงี้ครับ นี่ เป็นสี่ไฮ ตัวนี้ครับวิ่งไปบ่อดิน วิ่งไปบ่อดิน ก็ข้างหลังก็ยังมี เจ้าสามสองศูนย์ ดี ทู ครับอยู่ข้างหลัง นะ ถนนเส้นนี้ก็ทีมงานเราครับมาทำ แต่ก็ได้ชำรุดไปบ้างแล้วเพราะว่านานแล้วครับ เอาสี่ไฮ เราจะใส่ห้าโลครับบิดไว้แล้วครับบิดบิดปุ๊บ นี่ครับลมจะออกเนี่ยครับนี่ ไม่เข้านะครับนี่ถ้าลมออก นี่ ใส่สี่คืนครับ นี่ครับ มันเป็นแบบว่าที่คือ คนขับ ไม่ชินมือแล้วก็ เหยียบคลัตช์แล้วค่อยบิดครับลมก็จะออกแต่อันนี้เราเราบิดก่อนแล้วนะครับนี่บิดแล้ว นี่ครับเหยียบ ลมก็จะออกอย่างนี้ครับ นี่เข้าแล้ว เป็นบางจังหวะครับ เอา จะถึงแยกบ่อดินแล้ว ซ้ายมือข้างหน้า ก้าวเข้าไปอีกสองร้อยเมตรนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวไปถึงบ่อดินก่อนครับค่อยว่ากัน อะไร อะไร ก็มาถึงบ่อดินแล้วครับ นี่ ใช่น้ำเต็มบ่อแล้วบ่ <laughs>
ไม่ใช่วันนี้จะมาอีก
ฮะ
วันนี้ไม่ใช่จะมาอีก
เออหน้าฝนแล้วน้องก็มาทุกวันแหละ เอ็งกดให้มันลอยหน่อย เดี๋ยวเป็นเหมือนวันนั้น <laughs> นั่นลอยแล้ว ใช้ได้แล้ว บ่อดินเราก็อยู่ข้างในนี่ครับนี่ ข้างในนี่แหละ เอา หนุ่มกิวก็มาประจำการที่บ่อดิน เอาลงแบบเบาๆ นิ่มๆ นี่ครับ เรียบร้อย ก็จะให้หนุ่มกิวเดินเข้าไปข้างในนี่ครับบ่อดินนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดู เดินเข้าไปเลย โอ้บ่อดินเราน้ำเพียบเลยครับ โอ้น้ำเยอะ โอ้ย วิดแห้งไหมนี่ เอาไมโครวิดครับนี่ โอ้ ตรงนี้มาได้ไหม อืม สงสัยต้อง ดูดไปฝั่งนู้นครับ จะเอาไมโครวิดจะแห้งง่ายไหมเนี่ย เอา เดี๋ยว หาวิธีก่อนนะครับจะเอาไมโครวิดไปทางไหน น่าจะวิดขึ้นไปทางนู้นนะครับ น่าจะน้ำจากบ่อนี้ซึมลงไป ทำการวิทน้ำแล้วครับนี่ ก็ให้วิทมาใส่ในบ่อเก่าก่อน ขุดทางนู้นลึกแล้วเราก็ค่อยเปิดลงไป บ่อใหม่ครับ นี่ หนุ่มกิวก็ลงไปวิทน้ำแล้ว ก็ใช้ดินเยอะพอสมควรครับงานสี่เลนเรา ว่าจะขอแก ลอกบ่อเก่าตัวนี้ไปด้วยครับแกจะให้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องคุยกับแกครับ <laughs> ผมยังไม่ได้คุย <laughs> เอาวิทน้ำทั้งวันแหละวันนี้นุ่มกิว วิทแห้งเสร็จกลางกลางคืนฝนตกมาอีกเออ ก็ต้องวิทใหม่อีก เอา ไม่ทำก็ไม่แห้งสักทีแล้วครับ เราต้องทำไม่ทำมันก็งานไม่เดิน เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ